สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานภายใต้การบริหารงานของนายนิเวศ อินสุวอผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยานายจักรพันธ์ภาชนะรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยาและนางสาวขวัญนภาเตชวีรกุลรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยามีบุคลากรในสังกัดจำนวน 52 คน ข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษาจำนวน 861 คนนักเรียนในสังกัดปีการศึกษา 2566 จำนวน 14,669 คน ดูแลรับผิดชอบการจัดการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจังหวัดพะเยาจำนวน 18 โรงเรียน แบ่งออกเป็น 2 สหวิทยาเขตได้แก่สหวิทยาเขตภูกามยาว และสหวิทยาเขตภูลังกา วิสัยทัศน์ องค์กรแห่งความสุข บริหารจัดการตามหลักธรรม พัฒนาผู้เรียนมีคุณภาพ น้อมนำศาสตร์พระราชาที่ยั่งยืนสพม.พะเยาพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานสากลสู่เป้าหมายการขับเคลื่อน 4 มิติคือมิติที่ 1 ด้านความปลอดภัย มิติที่ 2 ด้านโอกาส และความเสมอภาค มิติที่ 3 ด้านคุณภาพ และมิติที่ 4 ด้านประสิทธิภาพ ขับเคลื่อนองค์กรโดยพะเยาโมเดล เป็นกรอบแนวทางการบริหารงานมุ่งสู่การพัฒนาคุณภาพ การบริหารจัดการศึกษา 5G การส่งเสริมผู้เรียน การพัฒนาสมรรถนะ คุณภาพหลักสูตรและคุณภาพผู้เรียน การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย การเป็นที่ปรึกษาและพี่เลี้ยงให้กับบุคลากรในสังกัด ความเป็นผู้นำและการประสานความร่วมมือ ผลการขับเคลื่อน Good Student นักเรียนดีมีคุณธรรม มีทักษะวิชาการวิชาชีพทักษะชีวิต สพม.พะเยามีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐานโอเน็ต ม.3 และม.6 ปีการศึกษา 2565 สูงกว่าระดับสพท.และระดับชาติทุกรายวิชา โรงเรียนเชียงคำวิทยาคมได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันตอบปัญหาทางกฎหมายระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเนื่องในวันรพีประจำปีการศึกษา 2566 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชกิติยาภา โรงเรียนฟ้ากวานวิทยาคมได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขันเครื่องบินเล็กบังคับวิทยุได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2566 นายชาญวิทย์จิรดานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนเชียงคำวิทยาคมและคณะได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองการแข่งขันหุ่นยนต์อัตโนมัติม 4-6 ในการแข่งขันงานมหกรรมวิชาการ 46 ICT ปีการศึกษา 2566 นางสาวเพชรดาพิมพ์ชัยได้รับรางวัลชนะเลิศฝ่ายหญิงการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและ D2B Number 1 รุ่นที่ 13 ระดับประเทศประจำปี 2566 นางสาวนฤพรสำเนียนได้รับรางวัลผู้นำเสนอผลงานประเภทชมรม To be Number One ในสถานศึกษากลุ่มดีเด่น ระดับประเทศประจำปี 2566 ผลการขับเคลื่อน Good Teacher ครูดีมีคุณภาพมีงานวิจัยชั้นเรียนจัดกิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีผลการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาดี นางกฤษดาพรการหมั่น ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ได้รับรางวัลครุสดีประจำปี 2566 นางณัชริยาภาธรธนฤทธิ์นายชยวีกุลใจ และนางเกษริวงศ์ชัยครูโรงเรียนดงเจนวิทยาคม ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนการนำเสนอผลงานประเภทชมรม To be Number One ในสถานศึกษากลุ่มดีเด่น ระดับประเทศประจำปี 2566 นางสาวรัมพนัทอภิวัฒน์พินโยได้รับรางวัลศึกษานิเทศดีเด่น ประจำปี 2566 จากสมาคมศึกษานิเทศแห่งประเทศไทย ผลการขับเคลื่อน Good School โรงเรียนดีมีมาตรฐาน มีนวัตกรรมการบริหารจัดการกิจกรรมเด่น ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดี สถานศึกษาในสังกัดมีนวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษาเช่น โรงเรียนนวัตกรรมสร้างวัตกร สถานศึกษามีการวางแผนด้านความปลอดภัย ในโรงเรียนเช่น การจัดทำแผนเผชิญเหตุภัยคุกคาม คู่มือสถานศึกษาปลอดภัย และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผลการขับเคลื่อน Good Executive ผู้บริหารมืออาชีพมีหลักธรรมาภิบาลเป็นหลักในการบริหาร ว่าที่ร้อยตรียานะบดินทร์อินเตชัก ผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์พะเยาได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพทอวอร์ดระดับชาติครั้งที่ 11 ประเภทผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยมด้านบริหารจัดการผอ.สงกรานต์บุญมีโรงเรียนดงเจนวิทยาคม ได้รับรางวัลผู้ปฏิบัติงานโครงการ To be Number One ดีเด่นระดับประเทศ รับโล่เกียรติยศและเข็มทองบุคลากรดีเด่น ประจำปี 2566 ผู้อำนวยการโรงเรียนดงเจนวิทยาคม และรองผู้อำนวยการโรงเรียนดงเจนวิทยาคม ได้รับรางวัล ผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย ผลการขับเคลื่อน Good Result สำนักงานเขตพื้นที่มีมาตรฐานเป็นองค์กรคุณภาพสร้างคนดีมีความสุข ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสประจำปีงบประมาณ 2566 ระดับ A คะแนน 93.19 ผลการประเมินตัวชี้วัดนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับดีมาก ผลการประเมินตัวชี้วัดแผนปฏิบัติราชการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับดีมาก ผลการประเมินมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาระดับดีมาก สพม.พะเยามีการบริหารจัดการ4ด้าน ดังนี้ 1. ด้านงบประมาณเช่นระบบรายงานผลการบริหารงบประมาณรายจ่ายประจำปี e-Budget ระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล DMC ระบบข้อมูลสินทรัพย์สพท OBEC Access 2. ด้านวิชาการเช่นระบบรายงานทะเบียนวัดผล SGS ระบบ OBEC Content Center 3. ด้านบริหารงานบุคคล เช่นระบบบริหารทรัพยากรบุคคล SIMS ระบบแจ้งขอสำเนาทะเบียนกพ7สพมพะเยา ระบบประเมินวิทยาฐานะดิจิทัล DPA 4. ด้านบริหารงานทั่วไป เช่นระบบสำนักงานอิเล็กทรอนิกส์ My Office ระบบการรายงานผลการประเมินส่วนราชการตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ KRS รายชื่อบุคลากรในสังกัดสพมพะเยาที่ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดระดับชาติครั้งที่ 11